สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ช่องนี้ก็ตามชื่อช่องเลยนะครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ผมจะมารีวิวเหรียญแล้วก็ขายนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะเอาไปสะสมนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบราคาดูนะครับ ท่านดูราคาจากหลาย ๆ ที่แล้วนะครับ ก็พอรู้ราคาบ้างนะครับ แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ถ้าพอซื้อได้ก็สั่งได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตอนนี้ติดต่อทาง ไลน์ ID เท่านั้นนะครับ ไลน์ ID saranrom888 นะครับ ก็แอดไลน์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีเหรียญที่ต้องการนะครับ ท่านก็ลองทักมาสอบถามดูนะครับ ส่วนท่านที่ ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่องนี้นะครับ เพราะว่าช่องนี้นอกจากจะขายแล้วนะครับ ยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนๆได้เช็คราคาเหรียญด้วยนะครับ ว่าเหรียญที่ท่านมีตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่า ราคาที่ผมขายนะครับ อาจจะ ไม่ตรงเป๊ะๆนะครับ อาจจะถูกกว่าหรือว่าแพงกว่าที่อื่นบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาคร่าวๆนะครับที่ขายนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ EP ที่ 76 คลิปนี้นะครับ วันที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ วันที่ 15 สิงหาคมนะครับ ก็เป็น EP ที่ 77 นะครับ นี่นะครับก็มีหลากหลายคลิปนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปเช็คราคาได้นะครับ ว่าผมมีอะไรมาขายบ้างนะครับ ก็หลากหลายรายการคละคละกันไปนะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละวันผมได้อะไรมานะครับ แล้วมาดูกันเลยนะครับ วันนี้ผมได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ก็ <coughs> มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ได้อะไรมาก็จะพยายามมาจัดชุดแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ FC ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ นักสะสมหรือว่าพ่อค้าก็ได้นะครับที่ สามารถซื้อแล้วก็ไปขายต่อได้นะครับ ก็อาจจะได้ไม่ครบทุกท่านนะครับ แต่ก็คืออย่างน้อยก็คือได้มารีวิวนะครับ ให้ดูแล้วก็เช็คราคาพอคร่าวๆนะครับ ใครไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ารายการมันมีน้อยนะครับ รายการแรกนะครับเหรียญ1บาทครุฑนะครับ ผ่านการใช้งาน 10 เหรียญนะครับ 10 เหรียญ300นะครับ แต่ว่าสภาพมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ สภาพจะ ไม่มีขาแว่นนะครับ ไม่มีขาแว่นผมก็ขายออกเหรียญละ30นะครับ ถ้ามีขาแว่นผมจะขาย35นะครับ ชุดนี้นะครับก็เหลือแค่นี้นะครับ10เหรียญนะครับ10เหรียญก็3เหรียญละ30 10เหรียญ300นะครับ ชุดนี้300บาทนะครับ ราคาที่ผมแจ้งนะครับก็คือราคาเฉพาะราคาเหรียญนะครับ มีค่าจัดส่ง ทุกรายการนะครับ มีค่าจัดส่ง50บาทนะครับ เป็นส่งแบบ EMS นะครับผมส่ง EMS อย่างเดียวนะครับนี่นะครับก็จะส่ง EMS หมดเลยนะครับ รายการแรกนะครับ พยายามไปกันเร็วๆเลยนะครับ บาทครุฑ10เหรียญ300นะครับ อันนี้ผ่านแล้วเดี๋ยวผมจะใส่กล่องไว้นะครับ10เหรียญ300แล้วก็ เอาครุฑให้หมดเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวดูมีครุฑอะไรบ้าง มี5บาทครุฑเฉียง นะครับ5บาทครุฑเฉียงนะครับเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็สภาพมาค่อนข้างจะดีหน่อยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ มีปี20ชุดละ2เหรียญนะครับ ผมพยายามจัดให้เหมือนกันทุกชุดนะครับผมมี3ชุดนะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นสภาพ โดยประมาณนะครับก็เป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ10เหรียญนะครับ200บาทก็เฉลี่ยแล้วเหรียญละ20บาทนะครับผมมีมา3ชุด นะครับสำหรับ5บาทครุฑเฉียงนี่นะครับก็พยายามจัดชุดมานะครับแล้วก็ใส่ราคามาได้เลยนะครับ ใส่ราคามาให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับว่า ครุฑเฉียง10เหรียญ10เหรียญ200บาทนะครับก็ตกเหรียญละ20บาทนะครับมี3ชุดนะครับ แล้วก็ครุฑ มีอีกนะครับมีครุฑ อันนี้เป็น เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนนะครับอันนี้เป็นครุฑตรงนะครับ5เหรียญ400บาทเดี๋ยวลองดูสภาพก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าคิดว่าแพงนะครับนี่นะครับเป็นสภาพ ผมตีเป็นผ่านใช้น้อยนะครับอาจจะเป็นเก่าเก็บนะครับเห็นไหมครับ อันนี้5เหรียญนะครับ5เหรียญขาย400นะครับ เนี่ยครับชุดนี้สภาพตามนี้เลยนะครับลองพิจารณากันดูนะครับ ผม พยายามทำคลิปแล้วก็จะได้แบบให้เพื่อนๆได้เห็นให้เห็นเหรียญ นะครับแล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ5เหรียญ400ก็เฉลี่ยเหรียญละ80บาทนะครับมีชุดเดียว ครุฑตรงผ่านใช้น้อยนะครับอาจจะมีบางเหรียญเป็นเก่าเก็บนะครับแต่คือตีสภาพต่ำๆไว้ก็คือเป็นผ่านใช้น้อย5เหรียญ400นะครับใครไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกมีครุฑอีก มี2ชุดนะครับอันนี้ตกเหรียญละ100นะครับครุฑเฉียง1ครุฑตรง1นะครับ เป็นสภาพเก่าเก็บนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้ชุดละ200นะครับ สภาพสวยทีเดียวนะครับอาจมีรอยกระแทกบ้างนะครับขอคนรับได้นะครับแต่เป็นเก่าเก็บนะครับแล้วมาดูครุฑเฉียง นี่นะครับ ลองดูพิจารณากันก่อนนะครับ อันนี้คือ2เหรียญนะครับ2เหรียญ200นะครับ มี2ชุดชุดนี้มี2ชุด เดี๋ยวให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับแต่ว่า งดเลือกนะครับใครได้ตัวไหนก็แล้วแต่หยิบได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ชุดละ200นะครับ เฉียง1ตรง1เฉียง1ตรง1นะครับมี2ชุด แล้วก็มาถึงเหรียญ ครุฑ อีกชนิดหนึ่ง เหรียญครุฑผสมเหรียญหมุนเวียนนะครับ เป็นตัวติดทั้ง2เหรียญนะครับ10 บาทครุฑสภาพผ่านการใช้งานนะครับแล้วก็10 บาทปี41ชุดนี้ขายเป็นชุดนะครับชุดละ2เหรียญนะครับ ครุฑผ่านใช้นะครับเพื่อนๆไปทำความสะอาดเอาเองนะครับ นี่นะครับ41ก็ผ่านใช้นะครับ แต่ว่าดูราคานะครับ ชุดละ270 บาทนะครับ10 บาทครุฑผมคิด150 10 ปี41ก็ราคาเดิมนะครับ120 150บวก120ก็270นะครับชุดละ270มี3ชุด นี่ครับ1 2แล้วก็3นะครับ เป็น41กับครุฑนะครับเป็นชุดเหรียญตัวติดนะครับ ได้รับความนิยมทั้ง2เหรียญนะครับอันนี้ก็คือพยายามมาจัดชุดแบ่งๆกันนะครับอันนี้ได้มีอยู่3ชุดนะครับ แล้วก็ ชุดนี้ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญก่อนนะครับ <coughs> มีเหรียญ กรมศิลป์นะครับ นี่นะครับ อาจจะมีร่องรอยนะครับแต่ก็คือ ผมซื้อมาเขาแจ้งว่าเก่าเก็บนะครับแต่ว่าตีเป็นผ่านใช้น้อยแล้วกันนะครับอันนี้1เหรียญนะครับ เอเปกไม่ผ่านการใช้งาน1เหรียญนะครับ ครุฑ ไม่ผ่านการใช้งาน1เหรียญนะครับ ออมสินตีเป็นเก่าเก็บนะครับ1เหรียญนะครับสภาพสวย พระพี่นางนะครับ มาแบบนี้นะครับผมได้มามีตลับก็ขายไปแบบมีตลับนะครับ1เหรียญนะครับแล้วก็ราชบัณฑิต ไม่ผ่านการใช้งาน1เหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูราคากันนะครับทั้งหมดนะครับ ครุฑ200เอเปก200พระพี่นาง70ออมสิน70ราชบัณฑิต60กรมศิลป์60นะครับ1 2 3 4 5 6 6เหรียญนะครับ6เหรียญ660 บาทนะครับชุดนี้มีชุดเดียว6เหรียญ660 บาท มีชุดเดียวนะครับ นี่นะครับ ใกล้จะหมดแล้วครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ10 บาท2สีคละวาระนะครับอันนี้10 บาทผ่านใช้คละวาระนะครับ52เหรียญนะครับ ผมคิดเหรียญละ17 บาทนะครับชุดนี้52เหรียญ884 บาทเดี๋ยวผมให้ดูวาระก่อนนะครับ จะได้พิจารณากันแบบ <laughs> ให้ดีก่อนนะครับ เดี๋ยวแบบนี้ดีกว่า1 2เป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ3พอเห็นชัดนะครับ3แล้ว4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อันนี้20แล้วนะครับ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 40แล้วนะครับ41 42 43 44 45 46 47 48 48แล้วนะครับ48 49 50 51 52นะครับ52เหรียญนะครับ52เหรียญนะครับตามรายการตามที่ผมให้ดูนะครับ52เหรียญเฉลี่ยแล้วเหรียญละ17บาทนะครับผมคิดขายเหรียญละ17บาทนะครับ ชุดนี้884บาทนะครับมีชุดเดียวนะครับเพื่อนๆลองพิจารณากันดูนะครับ52เหรียญ884บาท แล้วก็เหลือหมุนเวียนนิดหน่อยนะครับ เหลือหมุนเวียนนิดหน่อยอันนี้เป็นเหรียญ10บาทปี34สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ไม่ใช่34ขออภัยนะครับขออภัยนะครับเดี๋ยวจะคิด เข้าใจผิดนะครับไม่ใช่ปี34เอาใหม่นะครับ <laughs> เหรียญ10บาทปี43นี่นะครับเหรียญ10บาทปี43 10เหรียญนะครับ200บาทนะครับก็ เฉลี่ยแล้วก็เหรียญละ20บาทนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10เหรียญนะครับ10เหรียญ200นะครับก็เฉลี่ยเหรียญละ20บาทนี่นะครับ อีกหนึ่งรายการ แล้วก็มี <coughs> วันนี้5ปี46ไม่มีนะครับเดี๋ยวมีชุดนี้10ปี41 1เหรียญ50สตางค์ปี34 1เหรียญชุดนี้200นะครับ นี่นะครับ34ก็สภาพยังสวยนะครับ50สตางค์34 1เหรียญแล้วก็41 1เหรียญ นะครับชุดนี้200บาท นี่นะครับ41กับ34 10ปี41 50ปี34ชุดนี้ราคา200บาทมีชุดเดียวนะครับแล้วก็รายการสุดท้ายนะครับไม่ได้เด็ดมากมายนะครับแต่ก็คือ เหรียญ1บาทปี29นะครับได้มา1เหรียญสภาพผ่านการใช้งาน นี่นะครับ1บาทปี29 1เหรียญสภาพผ่านการใช้งาน10บาทปี41 1เหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ2เหรียญนี้นะครับ2เหรียญ300บาทนะครับ2เหรียญนี้300บาทนะครับ นี่เขียนไว้แล้ว2เหรียญ300บาท <laughs> มีแค่นี้นะครับเพื่อนๆมาแบ่งปันแล้วก็มารีวิวเหรียญให้ดูกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะ ซื้อก็ทักไลน์มาได้นะครับผมไม่ได้เปิดคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเพราะว่าให้จองทางไลน์นะครับพอถ้าเกิดคอมเมนต์ใต้คลิปอ่ะเพื่อนๆมาคอมเมนต์แล้วผมมาตอบกลับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ดูนะครับผมก็เลยตัดปัญหาปิดคอมเมนต์ใต้คลิปไปนะครับตอนนี้รายการหมดแล้วนะครับสามารถไปจองกันได้เลยนะครับ ก็ มีเหรียญมานะครับพยายามหาเหรียญมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆสำหรับท่านที่ ไม่ได้ซื้อนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับยินดีต้อนรับให้ท่านมารับชมนะครับเพื่อศึกษาเป็นแนวทางนะครับเช็คราคานะครับท่านจะได้ไปขายหรือว่าไปรับซื้อมานะครับก็ราคาขายอยู่ประมาณนี้ท่านต้องไปรับซื้อเท่าไหร่นะครับถ้าท่านอยากจะมีรายได้เสริมจากเหรียญตรงนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นแค่เหรียญส่วนหนึ่งนะครับก็เหรียญยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ติดตามได้นะครับตาม ช่อง YouTube ของแต่ละช่องเขาก็มี เนื้อหาแตกต่างกันออกไปนะครับก็ช่องผมก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของเหรียญที่ สามารถขายได้จริงนะครับก็ขายได้จริงนะครับเพราะว่าผมก็ขายอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใช้เวลาพอสมควรขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รอชมแล้วก็สั่งซื้อเหรียญจากช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับก็ผมก็พยายามหาเหรียญมาเรื่อยๆนะครับมาแบ่งปันให้เพียงพอกับความต้องการของท่านนะครับก็แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ